มีใครที่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ผลิบานตลอดการมีชีวิต ความหมายของคำคำนี้มันคืออะไร หรือว่าคำคำนี้มันจะหมายถึงอย่างไร และความหมายของชีวิตคืออย่างไรนะครับ ก็ขอแนะนำเล่มนี้เลยกับผลิบานตลอดการมีชีวิต โดยที่หนังสือเล่มนี้ มันก็เป็นหนังสือเรื่องราวประสบการณ์ แต่ละเรื่องที่ถ้าเกิดทุกคนได้อ่านเล่มนี้ก็อาจจะเคยเจอกันบ้างนะครับ กับประสบการณ์ที่เขาได้เล่ามา บางคนอาจจะมีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกัน หรือว่าอาจจะเคยเจอคล้ายๆกันก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็คือเคยแบบสอบใบขับขี่เหมือนกัน ก็คือกว่าจะสอบผ่านอย่างเงี้ย ก็แบบพอมันผ่านตรงนั้นมาได้มันรู้สึกว่ามันแฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวที่ได้ย้อนกลับไปตอนนั้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราผ่านมาได้นี่มันก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวชีวิตที่เฮ้ยมันดีมากๆเลยนะ อย่างในเล่มเนี่ยก็พูดถึงประสบการณ์การสอบใบขับขี่บิ๊กไบค์ของนักเขียนเนาะ เขาก็เล่าเรื่องมาด้วยแบบทำไมต้องสอบแบบถ้าเกิดสอบไม่เกินนี้สอบได้ไม่ผ่านตรงนี้ต้องไปซ่อมต้องไปแบบพบจิตแพทย์กันเลยอะไรเงี้ย แต่พอเขาก็แบบรู้สึกกดดันแล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะ หนังสือเล่มนี้มันก็แบบมีหลายๆแง่มุมที่เราได้เห็นถึงความรู้สึกหลากหลายอารมณ์ของนักเขียนได้ดีมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตหรือมุมมองแนวคิดที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันดีแล้วก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้นะ เรื่องราวเนี้ยมันก็จะพูดถึง ความหมายของการมีชีวิตและสุดท้ายแล้วอ่ะคำว่า ผลิบานตลอดการมีชีวิตของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครได้ผ่านมาแล้วได้อ่านเล่มนี้ก็อาจจะแบบได้นึกย้อนถึงประสบการณ์ของตัวเองบ้างก็ได้นะก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปอ่านเล่มนี้กันนะครับเล่มนี้ดีมากๆเลยกับ ผลิบานตลอดการมีชีวิตนะครับผมเล่มนี้ก็แนะนำเลยครับไปหาอ่านกันได้ครับผมบ๊ายบาย